างแขน ระดับหัวไหล่กว้างฝ่ามือลงกางนิ้วมือกว้างๆยึดไว้ ยึดไว้นะคะหายใจเข้ายกขาขึ้นยกคู่ขึ้นมาเก่งหน้าท้อง อุจจยีนะ หายใจออกเอนลงไปทางขวา เอนลงไปทางขวาไม่ถึงพื้นนะล็อกท้องไว้ เอนลงไปทางขวา แล้วหมุนมา หมุนมาซ้าย ฮึบเป็นวงกลมเลยแล้วก็ดึงขึ้นมาที่เดิม ทำข้างละ ห้าครั้ง เอาสามครั้งก่อนก็ได้เอาเซตละสามครั้งสอง ห้าครั้งเดี๋ยวไม่ไหว นะ สามพอสามเสร็จปุ๊บ สามแล้วหมุนกลับหมุนกลับเมื่อกี้หมุนไปขวาแล้วนะหายใจเข้า หายใจออกหมุนไปซ้าย หมุนขวาไปแล้วทีนี้หมุนมาซ้ายยกขึ้นเท้าไม่ติดพื้นนะคะ สอง ดึงขึ้น สาม หายใจเข้าคือจังหวะที่ดึงขึ้น หายใจออกคือจังหวะที่กดลงอันนี้คือท่าหมุนท้อง ต่อไปกรรไกร กรรไกรนะคะ วางขาลงไปก่อนหายใจเข้ายกขึ้น หายใจเข้าคือยกขึ้นหายใจออกฉีกขา แยกเท้ากว้างขาตึงนะเกร็งต้นขาไว้ ดีดปลายเท้าไปแล้วรวบ ไม่ถึงพื้นนะคะไม่ แล้วก็ยกขึ้นหนึ่ง หายใจเข้า หายใจออกวาดลง สอง หายใจเข้าและหายใจออกวาดลง สาม เสร็จแล้วหมุนกลับหายใจเข้าหายใจออกลงแล้วก็รวบขึ้น หนึ่ง เข้า ออก สองเข้า ออก สามพอครบ ครบเซตหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆวางลงช้าช้า ช้าช้า อันนี้คือหนึ่งเซต